สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการซ่อมไฟฉายคาดหัวนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นของ อา นะครับ ที่แกเอามาให้ซ่อมนะ ผมเช็คเบื้องต้นดูแล้วนะคือสวิตช์เสียแผงวงจรตรงนี้นะครับ มันเสียด้วยนะครับผมตรงนี้นะครับ นี่แล้วแกเตรียมอะไหล่มาให้ผมด้วยนะครับ ตรงนี้อะไหล่อยู่ในถุงนี้ทั้งหมดนี่นะครับ โจทย์ก็คือว่านะครับ อ่าทำให้เปิดทำให้เปิดได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าอะไรในถุงเนี้ยมีอะไรบ้างมาเลยครับผม ครับผมมาดูอะไรกันเลยนะครับ ในถุงนี้นะผมจะเทลงในกล่องเลยนะครับผมนี่นะ ดูเลยนะครับผม นี่นะครับโอ้โห โอ้โห นี่ อะไรที่แกบอกนะครับท่านผู้ชมดูดิครับ โอ้ นี่เป็นสิ่งที่แกนะครับสะสมไว้นะครับผมนี่นะ ดูดิ นี่ มีหลายรุ่นมากนะครับนี่ แต่ว่าแต่ละอันนี่ก็คือสภาพนี่คือ มันเละไปหมดแล้วนะครับ ก็ นี่นะ อะไรนะครับผมนี่อ่า นะครับก็ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ เราอาจจะ เอาอะไรจากพวกนี้นะครับมา มาได้นั่นเองมาใช้ได้นะครับ แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าจะยังไงหรือไม่ก็อาจจะ เอ่อเขาเรียกว่าเอามายำรวมกันนะครับ เอาให้ใช้ได้สักเครื่องก็ยังดี นี่ประมาณนี้ <laughs> ถ้าเราดูตรงนี้นะครับเนี่ยนี่ก็อันนี้มีอันนี้มีหลอดแต่ว่าด้านในนะครับแผงวงจรไม่มีแล้วนะครับ ผมนี่นะเป็นรุ่น เอ่อเป็นรุ่นบอกเวลาดิจิตอลนะครับผม นี่อันนี้ก็มีแต่หลอดเป็นเป็นคนละรุ่นกันเลยนะครับนี่ไฟฉายแบบว่าเนี่ยเป็นหลอด แอล อี ดี หลายหลอดนะครับผม เนี่ยอันนี้มีแต่โครงเฉยๆอันนี้ก็มีแต่โครงนะครับ ส่วนอันนี้อันนี้ก็ไม่มีแต่โคมีแต่โครงนะครับผม นี่ ก็อันนี้มีแต่ จาน จานสะท้อนแสง แผงวงจร ตัวนี้นะครับนี่อันนี้ก็ยังมีอุปกรณ์มันยังมีครบอยู่นะครับ แต่ดูแล้ว ถ้าดูจากสภาพตรงนี้นะครับตอนด้านในนี้จะเป็นสนิมนะครับนี่นะน่าจะโดนน้ำนะครับ ตรงเนี้ย แล้วแบตก็น่าจะ นี่ แบตก็น่าจะเสียด้วยแหละลองวัดแบตตัวนี้นะครับเผื่อได้ แต่ ทุกอันนี่คือเปิดไม่ติดหมดแล้วนะครับ เสียหมดแล้ว ลองวัด ผมเช็คแบตแป๊บนึงตัวนี้ ปึ๊บ อ่าไอตัวนี้แบตยังขึ้นอยู่นะครับ แบตดีอยู่นะสีชมพูเนี่ย อันนี้แบตดีอยู่แต่ว่าเปิดไม่ติดน่าจะจมน้ำนะดูจาก สภาพตรงนี้มีคราบสนิมมีคราบน้ำ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมโครงนี่ โครงสร้างต่างๆภายในตรงนี้แตกนะครับตัวชาร์จไฟไม่ไม่น่าจะเสียน่าจะเสียละเนี่ย ด้านในเป็นสนิม นะครับ อ่าตัวนี้ไม่น่าจะได้ตัวนี้ ก็ลองเลือกดูก่อนนะครับว่าไหนที่พอใช้ได้อยู่ ก็ ส่วนรุ่นนี้มันน่าอันรุ่นนี้ก็นี่ให้รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรนะ สวิตช์ สวิตช์เปิด นี่แผงวงจร นี่มีแผงวงจร สวิตช์น่าจะเสียส่วนใหญ่นะครับสวิตช์มันจะเสียก่อนเลยนะครับผม นี่ตัวนี้ด้วยเห็นไหม ไอ้ตัวนี้หมุนไม่ดังแป๊กเลยนะครับนี่นะ เนี่ย ตัวนี้รุ่นนี้น่าจะเป็นของอีกตัวหนึ่งนะครับ แกเลือกมาดูดิถอดมาเยอะเลย โอเคนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวผมเลือกอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าตัวไหนที่มันพอใช้ได้ที่ เอ่อน่าจะมาประกอบ รวมเป็นหนึ่งอันได้นะครับผม เอาให้ใช้ได้สักเครื่องก็โอเคตัวนี้ ตัวนี้มีแต่หลอดไม่มีหน้าไฟ จานไฟเฉยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมค้นหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ ผมก็โดยหลักๆก็คือเครื่องนี้นะครับผมที่จะซ่อมนั่นเองแต่ว่าผมดูแล้วตรงนี้นะครับผมแผงวงจรตรงนี้นะครับหนึ่งสวิตช์มันเสียนะครับแล้วก็แผงวงจรตรงนี้มันล่อนนะครับนี่นะก็คืออ่าตรงนี้ที่รู้ๆเลยนะครับหลอดดีแล้วก็แบตนะครับแบตเตอรี่เนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยไม่เสียนะครับผมเพราะว่าแกเปิดใช้อยู่แล้วมันมันพังขึ้นมานะครับทีนี้ ตัวนี้นะครับแผงวงจรตัวนี้นะครับมีสองอันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนดีแต่ว่าตัวเนี้ยสวิตช์เหมือนจะเนี่ยไม่ค่อยดังแต่ตัวเนี้ยนะครับผม อ่า สวิตช์มันมันเหมือนจะเปิดได้นะครับเนี่ย เน้นสวิตช์ไว้ก่อนนะครับนี่นะสวิตช์ดังแป๊กแป๊กแป๊กเนี่ยตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่นะครับสวิตช์เนี่ยตำแหน่งสวิตช์นะครับผม เอ่อส่วนตัวนี้ก็ ตัวเนี้ยตัวนี้สวิตช์ไม่ค่อยดีนะครับผมก็แผงวงจรตรงนี้ ได้มาละและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไอชุดนี้เนี่ยชุดนี้ ตัวปรับเสีย น่าจะมาจากเครื่องนี้นะครับตรงนี้โครงดีอยู่นะครับโครงสร้างอะไรดีอยู่แต่ว่าชุดวงจรมันเสีย เนี่ยนะครับก็ โครงสร้างตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็คงไม่ได้นะครับผมผมเลือกโครงมาโครงที่ผมได้นะก็คือเครื่องนี้นะครับนี่ อ่าอันนี้เป็น body ของมันนะครับตัวนี้แล้วก็นี่ นะครับ เห็นไหมใส่ได้นะครับผมไอ้ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินตัวนี้เป็นสีดำนะครับผมก็ เนี่ยได้ละนะครับส่วนอันนี้เป็นเป็นยางตัวนี้เป็นกระจกนะครับนี่ กระจกก็เล็กกว่ากันไปหน่อยนึงนะครับ ก็โอเคอยู่ได้อยู่นะครับนี่นะ นี่ฝาปิดได้นะครับตัวนี้ นี่ ก็ เอาง่ายๆก็คือว่าผมจะใช้ตัว body สีดำตัวนี้นะครับนี่นะ อ่าเดี๋ยวจะเอาแบต นะครับ จะถอดแบตของเครื่องนี้ไปใส่นะครับผม แล้วก็จะใช้วงจรของชุดนี้สามอันนี้ครับสองอันนี้แหละ นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมนี่นะ ใช้สองอันตัวนี้ ใส่เข้าไปนั่นเองนะครับผม โอเค มาเริ่มเลยครับผมมา มาเลยครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับเครื่องนี้นะ อ่า ผมจะ ถอดเอาแบตเตอรี่ออกมานะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าใส่เข้าไปมันก็ไม่ได้นะครับเห็นไหมตำแหน่งมันไม่ได้รูมันไม่มีด้วยนะครับ ใส่เข้าไปเนี่ย นี่นะครับ ถ้าจะเอาบอร์ดนี้ใส่แทน แต่ body มันไม่ได้นะ ไม่ support นั่นเองนะครับ ก็คือ มันจะติดตรงไอ้รูน็อตตรงนี้นะครับ เวลาใส่เนี่ยเพราะไอ้ตัวนี้ volume มันออกด้านข้างนั่นเอง ก็เลย body ตัวนี้จะใช้ไม่ได้ละนะครับผมก็เดี๋ยวเอาเอาเฉพาะแบตมาก็พอนะครับผมนี่นะ นี่ถอดแบตออกมานะครับ แบตตรงนี้ถอดออกมาต้องระวังนะครับผมอย่าให้ ขั้วมันโดนกันนะครับ ช็อตนั่นเองนะครับผมนี่นะ แบตตัวนี้นี่ไอตัวนี้ก็ ไม่เอานะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองวัดแบตเตอรี่ดูก่อนนะครับ เพื่อ confirm ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแบตเตอรี่นะ ก็โอเคปึ๊บ แดงบวกดำลบนะครับ ปึ๊บ นี่ แรงดันประมาณ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด โวลต์แสดงว่าดีอยู่นะครับ และตัวนี้มันไม่ได้ชาร์จนั่นเอง โอเคนะครับ แสดงว่าแบตแบตโอเคนะ ส่วนไอ้ตรงแผงวงจรตัวนี้นะครับ เนี่ยมัน นี่ผมจะเลือกเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันสวิตช์ดีนะครับ นี่ เนี่ยสวิตช์มันดีนะครับ เลือกเอาตัวนี้ก่อน นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็โอ้โห ตัวนี้ ตัวนี้นี่ห้าขา ตัวนี้ก็โดนบัดกรีมา เละเลยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าดูร่องรอยตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้มันแตกนะครับท่านผู้ชมเห็นรอยไหม อ่า เห็นรอยแตกไหมครับ อันนี้คือขาดเลยนะวงจรเนี่ยเดี๋ยวผมจะต่อวงจรต่อลายวงจรด้วยนะเนี่ยเห็นไหม เป็นรอยนะครับนี่นะเป็นรอยแตกนะครับผมแผ่นปิ้นขาดไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะต้อง จ้ำนะฮะมาให้มันถึงกันนะครับผมโอเค จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนสวิตช์นั่นเอง ก็ดูตำแหน่งนะครับ ใส่สวิตช์เข้าไปนะครับนี่นะ นี่ นี่ รุ่นนี้มันน่าจะใกล้เคียงกันที่สุด นี่นะครับเห็นไหม volume วอลลุ่มจะสั้นไปนิดนึง น่าจะเป็นของตัวนี้แหละครับ ในรุ่นนี้นะ นี่วอลลุ่มตัวนี้มันน่าจะยาว แต่ว่าวอลลุ่มเสียด้วย เครื่องนี้นะ สลับบอร์ดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อลายวงจรเอา ตรงนี้ ครับ นี่ก็ขันน็อต ล็อกไปก่อน ปึ๊บ ขันน็อตตรงนี้เลยนะครับ ให้แน่น โอเค ก็ ลายวงจรตรงนี้มันขาดท่านผู้ชมตรงนี้ผมจะต้องต่อก่อนนะครับผม ใช้คัตเตอร์ขูดต่อลายวงจรนะครับ นี่ เนี่ยเป็นรอยนะครับเนี่ยขาดไปแล้วนะครับวงจร หรืออาจจะใช้สายไฟต่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะใช้สายไฟต่ออีกรอบนึงนะครับผม แต่ว่าจะบัดกรีให้มันติดไปก่อนนะครับผม โอเคนะ อย่างนี้ นี่ นี่นะครับ ต่อลายวงจร ก็ อ่าเดี๋ยวใช้สายไฟอีกทีหนึ่งนะครับ สายไฟเนี่ย สายไฟต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ นี่จำบายพาสมานะครับ เพราะว่าลายวงจรตรงนี้มันขาด ถ้าเฉพาะตะกั่วเมื่อกี้ก็ได้อยู่แต่ว่า เวลามันเจอกระเทือนมันอาจจะแคร็กหรือว่ามันอาจจะ ขาดอีกได้นะผมก็จ้ำตรงนี้มาเลย นี่ ลายเดียวกันตรงนี้นะผมจ้ำมาตรงนี้เลยนะครับ ยาวๆมาตรงนี้เลย นี่ นี่นะครับ นี่นะลายวงจรที่ขาดก็ต่อ ตรงนี้ก็อาจจะนี่ยืมน็อตตัวนี้มา นี่ น็อตตัวนี้ใส่นะครับ โอเค นี่นะใส่น็อตแล้ว ขันน็อตตรงนี้ให้แน่นนะครับนี่ ปึ๊บ แล้ว อะไรไหมอันนี้เป็นสายหลอด นะครับสายหลอด ลองหมุนดู ก่อนโอเคนะ แล้วก็อืม สายหลอดนี่ สายหลอดนี่ขากลางนะมันเข้าจะเข้าขากลางของ ตัวสวิตช์ เอ่อตัวตัวไอตัวทรานซิสเตอร์นะครับนี่นะขากลาง โดยมากเขาจะใช้ไฟลบนะครับผม สีขาวเป็นไฟลบนะครับ ปึ๊บ แล้วก็สีแดงนี่เป็นไฟบวกไฟบวกก็คือสีสีแดงตรงนี้เลยนะครับนี่นะขั้วบวกของมันเลย เนี่ยก็จ้ำตรงจุดนี้เลย นะครับ ปึ๊บ นี่นี่เป็นสายหลอดไฟนะครับนี่นะหลอดไฟ ตรงนี้เป็นสายหลอดไฟแล้วก็ ทีนี้ก็จ้ำแบตเลยนะครับเนี่ยนะ ไม่มีอะไรนะถ้าวงจรตรงนี้วอลลุ่มมันดีนะครับก็จะใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเราต่อหลอดไฟ เห็นนะ ทีนี้อย่าให้มันช็อตกันนะครับผม สายตรงนี้ต้องระวังตัดไว้ก่อนนะครับตรงเนี้ย เดี๋ยวค่อยปอกทีหลัง อืม ปึ๊บ สายแบตนะครับผม ถึงไหม สายไฟ แบตมันสั้นหน่อยนึง สีแดงตรงนี้ แดงเข้าแดงคือบวกนะครับ นี่ ไฟบวกคือตรงนี้ แดงคือบวก ไฟลบนี่มันก็จะเป็นไอ้ตรงตรงแจ็คแจ็คด้านนอกนะครับ ไฟลบจะเป็นแจ็คด้านนอกส่วนใหญ่ก็คือถ้าดูลายวงจรลายตรงที่ว่ามันใหญ่ๆนะเห็นไหม จะเป็นไฟลบนะครับขั้วลบเนี่ยลายนี้ครับผมโอเค แล้วก็จ้ำตรงนี้เลยนะครับ นี่ ลองแตะๆดูก่อนนะครับเผื่อบางทีมันช็อตมันอะไรจะได้ นี่นี่ จะได้รู้ก่อน นี่ ตอนนี้เราจ้ำ เอ่อจ้ำแบตจ้ำ น่าจะโอเคนะครับผมทีนี้เราก็ ผมลองเปิดดูนะครับแล้ววัดวงจรตรงนี้ถ้าไฟมานี่แสดงว่า ถ้าไฟมาตรงไอ้ตรงสายไฟหลอดเนี่ยนะแสดงว่าโอเคนะครับผมชุดวงจรเนี่ยโอเคเลย นะครับนี่นะ นี่ ตรงนี้ต้องระวังอย่าให้ช็อตกัน นี่ก็หมุนสวิตช์นะครับเปิด นี่เปิดแล้ว เราก็วัดไฟนะครับผมดูว่าไฟมาที่สายหลอดหรือเปล่านะครับ แค่นี้นะปึ๊บ เนี่ยตรงนี้ประมาณสี่โวลต์นะครับตรงนี้ อ่ะตรงนี้สี่โวลต์ นะครับ เปิดแล้ว อ่าท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ ไฟมานะครับผมไฟมาสี่โวลต์แสดงว่าชุดวงจรน่าจะโอเคนั่นเอง ที่เราเลือกไว้ เอ่อชุดหลอดนี่ผมเอา ผมได้ตัวนี้มานะครับ ชุดหลอดนะครับนี่นะ เอาหลอดของ อันนี้ก็ได้นะครับนี่นะ นี่ หลอดนี้เป็นของไอตัวสีสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับผม เครื่องสีน้ำเงิน กลมสีน้ำเงินนะครับผมนี่ก็เนี่ยนะ ถ้าตรงนี้สังเกตว่า มันจะมีบอกนะครับ มันจะมีบอกอยู่แล้วนะบวกเนี่ยเห็นไหมตรงนี้บวก ไอ้ตรงนี้คือลบนะครับตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยคือลบ อ่าตรงนี้นี่นี่นี่ลบลบลบ ตรงนี้ก็ได้ นี่ครับบวกลบตรงนี้นะครับนี่บวกลบ แค่นี้เอง ปึ๊บ อันนี้เป็นขั้วโบเอ่อหลอด ไม่ใช่ละ เอ่อ เราจะเอาเข้าขั้วลบเลยเลยไม่ได้นะมันตรงนี้มันจะต้องผ่านตัว R ด้วยนะ ผมต่อตรงนี้ดีกว่านะครับเนี่ยนะสองขั้วมันน่าจะจะเป็นสวิตช์ที่ว่ามีสอง step แต่ว่าแต่ว่าชุด control ตัวเนี้ย มันเป็นรุ่นปรับไฟแบบหรี่ไฟได้นะครับ ไอหลอดตรงนี้มันน่าจะเป็นแบบอ่า เค หนึ่ง step หนึ่ง โอเคเอาคู่นี้เลยนะครับผม ขากลางคือบวกนะครับเอาขวานี่คือไฟลบเข้านะครับผมโอเค เฮ้ย มีไฟแลบออกแสดงว่าปิด ไม่ใช่ดิ เป็นประกายไฟ อ๋อ ต้องเป็นฝั่งนี้นะครับอ้าวไฟมาแล้วเหรอ อ๋อ เออตรงนี้ยังไม่ได้เปิดสวิตช์เลยนะผมปิดสวิตช์อยู่นะครับนี่นะ ไฟมาแล้วแสดงว่านะครับ ด้านล่างนี่ผมต่อผิดนะครับผม แสดงว่าด้านล่างต่อผิดนะ ตรงสายสีขาวนี่เออเดี๋ยวดูนะไล่ก่อนนะครับ ไฟจะต้องยังไม่ผ่านหลอดนะครับผม เออเออนี่นี่นี่สายสีขาวนะครับผม สายสีขาวต้องเข้าขากลางของทรานซิสเตอร์ มาละ ครับ สายสีขาวจะต้องเข้าขากลางของทรานซิสเตอร์ นะครับผม อืม จำผิดนะ ต้องตรงนี้ขากลางนะครับผม ตรงตำแหน่งนี้ นะครับนี่ลองจำใหม่ ลองต่อใหม่ ปึ๊บ เค หนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ นี่ถ้าเปิดปุ๊บไฟจะต้องมาละตอนนี้ นี่ โอเค แสดงว่าต่อสายวงจร นะครับ แสดงว่าต่อสายวงจรถูกแล้วตรงนี้นะครับผมก็โอเคจำ อ่า โอเคนะครับผมทีนี้ลองนะครับ ผมลองดูนะนี่นะ ลองเปิดหมุนนะครับผม นี่ นี่ เร่งหรี่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่นะเห็นไหม เปิด เร่ง นี่นี่ สว่างเลยนะเนี่ย สว่างเลย ก็โอเค อ่า ทีนี้ก็เดี๋ยวประกอบเลย ก็ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราประกอบเลยนะครับนี่นะ นี่ก็หลอดวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็ประกอบเลย นะครับผมนี่ปุ๊บกระจกนะครับ ตรงนี้คือกระจกมัน นี่ ก็ตรงนี้เป็นนะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินนะ สีกรมมันท่านะผมนี่นะ อันนี้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ก็อันนี้เป็นสีกลมของอีกอันหนึ่งของอีกเครื่องหนึ่งนะผมลองใส่ดู ส่วนใหญ่มันก็ใกล้เคียงกัน อ่าไม่ได้นะครับเนี่ยนะ หลวมอยู่ตัวนี้ ลองดู หาตัวใหม่ ตัวนี้ ได้ไหมเอ่ย ตัวนี้ก็เล็กไป นี่เล็กไปนะครับผม ถอดมาจากฝาดำอีกเครื่องสิ ตัวนี้อ่าตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ได้อยู่ แต่ว่า นะ อืม โอเค ก็ลองใส่ดูทีหนึ่ง ก็ เพราะว่ากระจกมันเล็กกว่านะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหม กระจกตรงนี้มันเล็กกว่านั่นเองนะมันไม่ใช่ของมันนะครับผม มันก็เลยจะแบบนี้ เนี่ยพอขันแน่นปุ๊บตัวนี้ก็จะห่างหน่อยนะครับนี่นะขอบตรงเนี้ย สังเกตนะครับขอบตรงนี้ปกติมันต้องมี มันต้องมีตัวยางรองอีกทีนะครับตรงนี้ไม่มีละ แต่ก็ตรงนี้ก็จัดให้ดีก็แบบนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะครับผมนี่ พอได้อยู่ไหมนี่ นี่นะครับก็พอได้อยู่เนาะแบบนี้ ก็โอเคเดี๋ยวนี่ ฝาปิดนะครับ ฝาปิดตรงนี้ก็ใส่ได้อยู่นะครับเบ้าเดียวกัน โอเคนะครับผมลองอีกทีนะครับผมนี่นะนี่ โอเคขันน็อตเลยนะครับ หาน็อตก่อน นี่น็อตตรงนี้ น็อตเป็นน็อตเล็กนะครับ ปึ๊บ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับลองใส่ตัวนี้ก่อนนี่ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับนี่ ครับผมตรงนี้นะครับสำหรับการ modify ซ่อมไฟฉายเครื่องเครื่องนี้นะครับสรุปว่าเครื่องนี้คือไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ไม่ได้ซ่อมนะ ผมถอดเอาเฉพาะแบตนะครับนี่นะแบตคู่ของมันไปนะผมแล้วก็ไอตัวสีฟ้านี่ body ไม่ดีนะครับและแผงวงจรไม่ดีนะครับผม เอ่อเครื่องนี้นะครับนี่ผมทดลองให้ดูอีกทีนะผมนี่นะใช้งานได้แล้วนะครับผมนี่นะ งานได้เลยนี่ปรับรีปรับเร่งรีได้สบายนะครับเห็นไหม ฟืบ นะ นี่นะครับ นี่ ก็โอเคแล้วนะครับนี่นะ สว่างเลยนะครับ ก็ ไอชุดหลอดตรงนี้นะครับหลอดตรงนี้น่าจะมาอ่าหลอดตรงนี้มันเป็นเป็นหลอดของที่ว่ารุ่นอ่าสอง step นะครับนี่นะเป็นสวิตช์กดปุ่มสอง step นะครับน่าจะมาจากจากของเครื่องนี้ ส่วนไอ ตัว ตัวหลอดนะครับผมส่วนตัวไอตัวเนี่ยแผงวงจรชุดชุดปรับเนี่ยน่าจะมาจากเครื่องนี้นะครับนี่ไฟมันออกข้างนะครับผมนี่นะตัววอลลุ่มนี่มันจะออกด้านข้างนะครับนี่นะ น่าจะมาจากเครื่องนี้นั่นเองนะเพราะว่าเขาแยกมานั่นเองนะผมก็โอเค รวมได้มาเป็น เครื่องนี้นะครับสมบูรณ์หนึ่งเครื่องนะครับใช้งานได้ปกติเดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับ นี่นะ ลองเสียบตัวชาร์จดูนะครับผมปึ๊บ นี่ อ่าปกตินะครับตัวชาร์จเนี่ยถ้าเราเสียบเนี่ยไฟสีเขียวมันจะขึ้นติดแบบนี้นะครับถ้าผมลองชาร์จไฟมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับดูนะปึ๊บนี่ เห็นไหมท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับชุดชาร์จไฟก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยชาร์จไฟเข้านะครับนี่นะอ่า ถ้าถอดปุ๊บไฟมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับดูนะ นี่ เสียบแบตปุ๊บอ่า ก็โอเคเลยท่านผู้ชมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เห็นไหม ก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ว่า ไฟฉายคาดหัวที่มันเสียหรือว่ามีปัญหาเนี่ย ก็ลองอหาไฟฉายคาดหัว ของเก่ารุ่นเก่าแบบไหนก็ได้นะครับเก็บสะสมไว้เหมือนอาของผมนะครับผมนี่นะที่เขาอ่าเก็บไว้หมดเลยนะครับนี่นะ ของใครที่เพื่อนบ้านที่มันเสียแล้วก็เขาซ่อมไม่ได้แล้วเขาก็จะขอไว้นะครับเก็บไว้เอาไว้เป็นอะไหล่แบบนี้นะครับเผื่อเอามาอ่า modify หรือว่ามาประกอบให้มันเป็นหนึ่งชิ้น ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะผมนี่นะก็ใช้งานได้โอเคเลยแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่นั่นเองนะครับผมโอเควันนี้นะครับผม มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ modify modify ไฟฉายนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่ การ การซ่อมหรือว่าการ modify เท่านั้นเองนะผมเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะครับผมหากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ